เอาละค่ะ ห้วงเวลาแห่งความน่ากลัวกลับมาแล้วนะคะกับ Beauty Today ค่ะ อุ้ยตายละ <laughs> ผิดนะคะ
อืม
วันนี้ไม่ใช่ปอบหยิบแต่ว่าเป็นผีเม้ยนะคะ ใครที่ประทับใจบทบาทนะคะ แต่วันนี้ก็อยากจะแต่งตัวแบบนี้แต่งหน้าแบบนี้ไปฮาโลวีนค่ะ เป็นสวยแบบไทยๆแบบผีๆกันนะคะ ตอนนี้เราพร้อมแล้วคุณผู้ชมคะแอบกระซิบนิดนึงมีเทคนิคเก๋ๆมาฝากด้วยทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ พบกับอาจารย์เอ็มและแขกรับเชิญพิเศษของเราอีกหนึ่งท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ให้พี่ปุ๋ยเผยดีกว่าว่าเธอผู้นี้เราคุ้นหน้านะคะ
แตนแตน
ให้ดูในโบชัวก่อน
ความเป็นมาของเธอ
<laughs>
นี่
หนึ่งสองสาม
คุณวรภามงคลประเสริฐ
ค่ะ
ผู้อยู่ในโบโช เอ็ม ที ไอ นะคะสามหน้านี้คือคนเดียวกัน
จริงหรือเปล่า
คนเดียวกัน
ใช้มาหลายปีแล้วไม่เลิกสักทีนึง
คนเดียวกัน
ยังขายได้อยู่
ให้ดูสามภาพนั่นคือเป็นภาพที่ step ไหนเป็นอะไรบ้างคะ
before ค่ะ
อันนี้แก้ไข
เรื่อย
ปกติ
รูปหน้า
แก้ไขแล้วนะคะกดดูแก้ไขแล้วนะคะ
นะ แล้วก็
อันสุดท้ายแต่งว่าแต่งแล้วดูสวย แต่งได้สวยได้อีกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม
เออ
แต่ว่าวันนี้ก็จะมาในอีกลุคหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าวันนี้ก็ in trend ค่ะ เป็นอยากเป็นคนดัง
ใช่ไหมหลายคนก็แบบเห็นแล้วก็ประทับใจในบทบาท แต่ไม่คิดว่าเออถ้าเราจะแต่งเพราะว่าตอนนี้ดังจริงๆผีเม้ยแต่ถ้าจะแต่งให้เนียนให้เก๋ให้สมกับเป็นแฟนของ Beauty Today มันต้องมีเทคนิค ใช่ไหมคะอาจารย์ขาวมี
และ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้นฉบับที่แต่งคุณชุดาภาจริงๆ
เอาจริงๆเหรอคะอ๋อ
อ่า
ครับผม
อาจารย์แต่งเมยจริงๆด้วย
ตัวจริงใช่ที่แต่งคุณชุดาภาจริงๆมา
นั่นวันนี้ล่ะค่ะ
ครับ
เลย
ตัวจริงเสียงจริงมาที่นี่แล้วคุณผู้ชมไม่ควรพลาดทีเดียวนะคะ
รายการเรามีแต่ของจริงนะคะ
อ๋อ
ตอนตาย
อุปกรณ์จะต้องมีอะไรแตกต่างจากวันทั่วๆไปไหมคะ
เอาแน่ละค่ะ เพราะว่าคงต้องต่าง
เป็นเอฟเฟกต์หน่อย
ต่างต่างกันนิดนึงเพราะว่าวันวันวันที่เป็นเอฟเฟกต์จริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นอุปกรณ์ของเอฟเฟกต์โดยตรง
นะคะ ค่ะ ที่ทำเป็นชิ้นสำเร็จมา
เป็นชิ้น
เป็นชิ้นโฟมขึ้น
แล้ว
แต่นี้เราทำ
มาครับ
ค่ะ
ที่บ้านเราก็มีวิธี
ถ้าเกิดเป็นทำที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีวิธีแบบว่าอ่ะของ
อ๋อ ค่ะ adapt เอา
ถูกๆ adapt เอาอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าเห็นอยู่หลายอย่างทีเดียวอย่างเช่นอะไรบ้างคะวันนี้
เช่น เออ
เช่นจะมีเจลาตินหรือว่าเยลลี่
เจลาติน เยลลี่
อ๋อเจลลี่ผงๆที่ผสมน้ำเนาะ
เยลลี่นั่นแหละ ใช
ใช่
เป็นวุ้
่
ครับ
นอะไรพวกนี้อ่าอืม
ครับหลังจากนั้นก็ จะมีอ่ะ
ค่ะ
หลอดเนี้ย อ่าสำหรับใช้ทำเล็บ
เล็บ
ครับผมก็คือเอามาตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ท
พลาสติก
ที่ทำจากหลอด
นี่ตัวอย่าง
ำนี่ทำจาก
นี่
อ่ะ
หลอด
สำเร็จรูป
นี่นะคะวางวางวันนี้นิดนึงนี่
พ่นสีใช่ป่ะ
นี่คือเล็บเม้ยนะคะ
ใช่ครับทำจากหลอด
เล็บเมยจากหลอดเอ่อหลอดดูดกาแฟนี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะ
ครับผม
เนาะอ่ะ
แต่ในหนังก็จะใช้วิธี
อะคริลิก
อะคริลิกใช้
มา
ใช่ครับ
หล่อใช
ต่อเล็บจริงๆ
ใช่
่
ครับ
นี่อันนี้ถุงน่องหรือเปล่าคะ
ถุงน่องครับ
เอาหัวล้าน
ถุงน่องก็ใช้ด้วย
ทำหัวล้าน
โดนหม่อมบัวเงิน
ไอ้ตรงแผลนี่แหละสงสัยมากว่าแผลเนี่ยทำยังไงเละเทะอะไรอย่างนี้
วันนั้นก็คืออ่าปกติ คือจะใช้ โฟมอะครับชิ้นโฟมที่เพราะว่ามันมี
ค่ะ
continue อยู่แล้ว
อ๋อต้องแผลเหมือนเดิมเดะ
ใช่
ตำแหน่งเดิม
ใช่ไหมคะ
ครับตำแหน่งทุกอย่าง
ทุกอย่างเท่า
แต่
เป็นเหมือน
เดิม
สำหรับแบบบ้านๆวันนี้ใช้อะไรแทนคะ
เดิมแต่สำหรับ สำหรับบ้านๆก็คือจะเป็นเจลาตินแล้วก็
เจลาติน
จิอ่าสำลี
สำลีเนี่ยนะ
สำลี
เริ่มจาก
ถึงเวลา จากอ่าหัวล้านก่อนนะครับ
หัวล้าน
อืม
คราวที่แล้วได้ดูไปไปของผู้ชาย
ที่เราตัดขาออกเราใช้ตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อของผู้ชายติดไปแล้ว อันนี้ติดผู้หญิงให้ดูบ้าง
อ่า
ขอย้ำนะคะว่าถุงน่องที่ยังไม่ได้ใช้
ที่เย็บกด
ไม่ได้ใช้ นะคะ
ถ้าใช้แล้วก็ตัวใครตัวมัน
ต้องต้องช่วยด้วยนะคะเวลา
ก็สวมเลยนะคะให้มาถึงถึงไร
อ่า
แบบแบบกระช่างต้องช่วยกันนะครับ
ผม
แบบต้องช่วยด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องรู้งานนะฮะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน ส่วนที่เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวว่า
หันข้างนิด
มี
เดี๋ยวก็มีผม
อ๋อแล้วก็เดี๋ยว
เพราะยังมีผมต่อ
แอบ
ยาวแต่
ต่อไป
แหลม
ว่า
ก็เป็นเจลาตินนะฮะ
หัวล้าน อ่ามาดูกัน
เจลาตินที่ผสมไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือ
เจลาตินนี่คือผสมกับน้ำอุ่น
ใช่น้ำ
อ๋อแล้วมันก็จะหนืดหนืดเยิ้มเยิ้ม
หนืดหนืดนิด
นี่มาช่วย
ขั้นแรกขั้นแรกเราก็ลงทิ้งไว้ก่อนที่หน้า
อ่าเดี๋ยวดูนะคะ ใช้ผู้กันเนี่ยที่มีเนี่ยใช่ไหมคะ
พุก พุกกันก็ได้หรือว่าสำลีอ่า
ค่ะ
ฟองน้ำก็ได้นะครับ
ร้อน
<laughs>
ยังรู้สึกอยู่เหรอ
ที่เราลงไว้ก่อนเพราะว่าเราจะให้อ่าสำลีติดติดกับผิวหน้านะครับ
ในขั้นตอนนี้คือเรายังไม่ต้องรองพื้นไม่ต้องสีสันอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมผิวจริงๆไปก่อนเลย
ผิว ไม่ต้องเลยครับผม ใช่ครับ
แล้วก็เจลาตินนะคะแปะนี่ไม่ต้องเนียนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเนียนฮะ
เน้นเน้นยุยี่
ใช่ครับผมเพราะว่าแต่งแต่งเป็นผีคือเราไม่ต้องการเนียบนะฮะ
อ๋อ
ยิ่งยิ่งเยินเท่าไหร่ยิ่งดี
ค่ะ อ๋ออ่ามาดูขั้นตอนต่อไปที่มือของอาจารย์นี่เลยนะคะ
แล้วก็
สำลี
สำล
สำลีนะคีรับก็ดึง
ฉีกมานิดๆพอ
ฉีกมาเป็นชิ้นนะฮะ
ค่ะนี่นะคะ
นะครับชิ้นนิดนึงแล้วจุ่ม
แล้วก็จุ่มเลยเหรอคะ
จุ่มนิดนึง
นิดนึงก่อน
เพื่อว่าให้มันมีความชื้นนิดนึงครับ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ แล้วก็เติม
อ๋อ
ง่ายที่สุด
คือที่เราที่เราทาเจลาตินไว้ก่อนเพราะว่าให้มันหนืดไว้อยู่ที่หน้าแล้วครับ
ค่ะแล้วก็แปะไปเลย
แปะไปเลย
เลยมันจะเหมือนกับว่าแทนประหนึ่งแทนเนื้อยุ่ยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ที่มันเป็นแผลเป็นอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะมีรอยเจลาตินที่เหลืออันนี้ไม่ต้องจุ่มแล้วนะคะแปะได้เลยเพราะเจลาตินมันจะค่อนข้างแห้งช้าใช่ไหมคะ
ครับผม แปะได้เลยฮะ ใช่ครับผมก็คือมันจะมีเวลาเซตตัวของมันอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
จำไว้แต่งฮาโลวีนนะฮะ
ค่ะ
ง่ายๆ
ลองดูนะคะเพราะเชื่อเลยว่าแบบจะต้องดูเหมือนแบบโอ้ช่างเอฟเฟกต์มาเองเลยเนาะ
จากนั้นเราก็จะลงเจลาตินทับอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเราจะใช้ฟองน้ำเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้
ไม่ใช่ฟองน้ำ
ถ้าเกิดเราใช้ พู่กัน
กัน
ผู้กัน
อีกเนี่ยมันจะติด
ติดจะสำลีแล้วเนาะอ่ะ
สำลีออกมา
อ่า
เดี๋ยวให้อาจารย์เอ็มแนะนำนิดนึงบางคนอาจจะแปะนานไปหน่อยเจลาตินเนี่ยมันแห้งแล้วเริ่มหนืดต้องทำยังไงคะ
เราใช้น้ำน้ำร้อนนะครับแช่ลงไปได้แช่ลงไปได้ฮะแล้ว
เอาถ้วยเอาถ้วยแช่ลงไปเนาะอย่าเติม
ใช่
อ่า
น้ำร้อน
ครับผม
อย่าเติม
นะคะ
แต่ถ้าเกิดใครไม่มีหาเจลาตินไม่ได้
ค่ะ
ใช้ไข่ขาวก็ได้นะครับ
เนาะ
ไข่ขาวเหมือนกัน
อ๋อ
คราวนี้มาดูนะคะว่าใช้ฟองน้ำแปะลง
ครับ
เรือนหน่อยคือทับทับตัวของสำลีไปอีกใช่ไหมคะ
ทับตัวสำลีของชั้น
เพื่อเพื่ออะไรคะอาจารย์
เพื่อให้สำลีเนี่ย
แนบเหรอคะ
แนบแนบกับผิวหน้าแล้วก็
อ๋อ
มันจะมี texture ของมันนะครับ
คือถ้าถ่ายหนังก็ใช้ต้นทุนสูงก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็น professional แต่อันนี้คือ
ค่ะ วันเดียว
เป็นแบบสมัครเล่นไง
ค่ะ ไข่ขาวหรือเจลาตินนะคะแล้วสำลี
อืม เออไข่ขาวเจลาตินใช้กันได้ใครได้
ครับผม
เคลือบสำลีลงไปให้มันแบบลู่ไปกับเนื้อเรานะคะ
แต่ดูแค่นี้ก็พอเห็นข่าวแล้วค่ะว่ามีความเละ
ว่า จากนี้ก็คือต้องรอแป๊บหนึ่งเพื่อให้
ก็รอ คือรอแห้งเจลาตินเซ็ตตัว
อ่าใช้ไดร์นะคะมันก็จะแห้งเร็วขึ้นประหยัดเวลาแต่ว่าเปิดไดร์เย็นต่อไปเราก็จะลงแป้งก่อนใช่ปะ
ลงแป้งฝุ่นก่อนครับ
แป้งฝุ่นเข้มใช่ปะ
สีเข้มก็ได้สีอ่อนก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงก็เป็นเพราะยังไงก็ใช้รองพื้นสีใส่สีเข้มอยู่แล้ว
อ๋อได้หมด อืม
หลังจากนั้นค่ะ
ว่าถ้าเกิดเราจะแต่งเป็นเมอร์เนี่ยคือเราต้องใช้สีเข้มขึ้นกว่าเดิม
นะคะเอาให้เต็มที่
อ๋อมันจะไม่ไหม้เป็นรองพื้นสีเข้มๆหน่อย
ใช่ครับ
นะ
ก็ซึ่งที่ก็คือสีนี้
เอ็ม ที ไอ ก็มีเหมือนกับเป็น body ใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
shading ได้ปะ shading ได้ปะ
shading ก็ได้นะ
ได้
shading ก็ได
ครับ
เนาะ
ค้รับผมก็เทเสร็จก็จะง่ายกว่าก็ใช้กัน
ค่ะ
ใช้พู่กันเลย รับก็ดีจะได้ไม่เข้า
คือ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าเนียนเลยเนาะเราไม่ได้เน้นเลยล่ะเรา
ไม่ต้องเนียนเพราะเราไม่ได้เน้นนะครับ
เรา
อ๋อง่ายที่สุดเลย
เททุกอย่างใส่ถ้วยแล้วก็
body foundation เลิศสุดไม่เปลือง
แล้วด้วยความที่เป็น body foundation นี่มันจะมีความเป็นน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนื้อครับ
เออเนื้อมันก็จะดูตะปุ่มตะป่ำนะ
มันจะมีแบบเป็นตะปุ่มตะป่ำมี
กันใช่
เออเออ
texture ของมันนะครับ
เหมือนเนื้อแบบ
โอ้เลิศอ่ะ
เนื้อหลุดหลุดอย่างเงี้ย
ใช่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 
เนื้อเปื่อยอะครับ
เออ
เหมือนเป็นเออผิวผิวหนังเราเลยเนาะ
เออ
ไม่น่าเชื่อเลยแค่สำลีเองอ่ะดูแต่งเอฟเฟกต์เลยอ่ะ
เออดูดิหน้าเหมือนเนื้อหลุดหลุดอ่ะ
โอ้โหเลิศ
ไปแล้วก็
ต่อไปค่ะ
เลือกสีแดง
สีแดงเพื่อทำเป็น
อ่า
แดงดำ
ช้ำเลือดช้ำหนอนช้ำหนอง
ใช้แดงดำเป็นอ่าเป็นหลักนะครับ
ใช้ gel liner ได้ไหมคะและลิปสติกลิปสติกนะคะลิปสติกแท่งๆที่มี
ลิปสติกก็ได้ก็มีถ้าเกิดไม่มี
อ่ะมาดูกัน เมื่อกี้ใช้แปรงไปแล้วคราวนี้แบบว่าเฉพาะที่เราก็จะใช้เหมือนเอ่อฟองน้ำ
ฟองน้ำฟองน้ำหรือพู่กันก็ได้ครับ
ที่เกลี่ยรองพื้นพู่กันก็ได้นะคะให้อาจารย์โชว์ทั้งสองแบบเลยเอาแบบเป็นฟองน้ำนะคะขยี้ลงไปกับลิปสติกคุณเลยค่ะ
ครับผม
ลิปสติกพวกรูทแก้มอ่ะ
ใช่ครับ
เนาะเอาที่แดงจัด
ครับผม สีแดงถ้าสีดำถ้าหาไม่ได้ก็ใช้เป็นพวกอายไลเนอ
เออ ครีมรูท
ๆเออ
ร์ก็ได้นะครับ
อายไลเนอร์ cake liner พวก
ก็ได้
เค้ก liner ครับ
เนี้ย แต่พวกนี้ไม่อันตรายเพราะเครื่องสำอางพวกนี้ใช้กับหน้าอยู่แล้ว
ใช้กับหน้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่อันตราย
ไป
ต่อไปก็เป็นสีดำ
สีดำนะคะ gel liner ได้ไหมคะ
gel liner gel liner ก็ได้นะ
gel liner
ครับ
gel liner ได้ cake liner ได้
นะคะเนี่ยนะคะออกมา
อ่า gel liner ก็ได้
จากตลับแบบนี้เลยก็คือมันจะมีความเป็นเนื้อเจลอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เราใช้พู่กันจุ่มแล้วเขียนนะคะ
ใช่ครับเราก็ใช้พู่กันก็ได้หรือว่าจะเป็นฟองน้ำก็ได้นะครับ
ใช้ ค่ะ อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ
อ่ะ ลองเอาฟองน้ำก่อนนะครับ
อ่าลองฟองน้ำก่อนละกัน
ฟองน้ำถ้าปกติอะก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้เราจะดึงให้มันมี texture ของมันนิดนึง
อ๋อนี่ไงนี่ให้อาจารย์เทียบนิดนึงนะคะ
อ่าใช
นี่ค่ะ
่
เรียบๆเหมือนที่เราใช้นะคะ ก็
แต่ว่าดึง
ขูขาเต็มที่เลย จุ่มลงไปใน gel liner ตลับนี้เลยจ
ครับผมก็ลงร่องที่ลึกๆไว้อะครับ
ุ่มลงไป แต่ไม่ต้องไปเน้นมากใช่ไหมคะ
ช่วง
มันจะได้หยักๆแบบว่า
เอ่อก็
เขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าขูขระ
กูขานิดนึงใช่
ได้ชัดเลย
ลงตามร่อง
ครับ เป็นตามร่องๆถ้าถ้าเราอยากได้ร่องที่ลึกเราก็เน้นตรงนั้นคือสีดำสีเข้ม
อืม
ๆแค่นี้ก็ดูเลยแล้วค่ะคุณอุ๋ยค่ะ
ครับ
จริงๆแบบโอ้โหพอเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแบบทางบ้านก็ทำไปด้วยได้เนอะคือมันง่ายอ่ะใช่
ก็ง่ายไง
กันนะครับ
เอาไว้แบบแบบพู่กันจะก็จะชัดกว่า
ก็ไปตามจุด
ย้ำย้ำเข้าไปตามร่องนะครับก็คือส่วนที่
อื
เราอยากให้
ม ต่อไป ต่อไป
สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
มาย้ำเพิ่มส่วนที่เป็นขาวๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนของสำลี
พวกนี้จะเป็นพวก color liner ที่เป็นพวกอุปกรณ์เอฟเฟกต์อันนี้หาซื้อได้โดยเฉพาะที่
ค่ะ
เอ็ม ที ไอ
ฮะหรือถ้าไม่มีก็ใช้ลิปสติกก็ได้เหมือน
นะคะนะคะ
อ่าลิปสติกหรือครีม
กันเช่นกัน
ที่สีค่อนข้างน้ำตาล
รูท
ลิปสติก
หน่อยในตลับเลยค่ะ ที่คุณมีอยู่อ่ะโชว์หน่อยแบบนี้เลย
อ่าเออ
สีอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะคะ อยู่ที่เราจินตนาการ
ใช้ได้เหมือนกัน
จะหาอุปกรณ์โดยเฉพาะก็ได้ อุปกรณ์ มือสมัครเล่น
อืมนั่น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 
ขโมยของภรรยาในบ้านมาแต่งก็ได้
เหมือนแผลสดเลยนะตรงนั้นน่ะ
โอ้ ดูแบบเหมือนลอกหนัง
เนื้อมันแบบเป็นสีชมพู
หนังหลุดอ่ะ เหมือนหนังหลุดแล้วแบบ
เหมือนเออเหมือนแผลพวกแผลไฟไหม้
ต่อไปทำอะไร
ก็คือเราจะลบแป้งฝุ่นนิดนึงเพราะว่า
อ่
อืม
เพื่อ
า
กันมันใช่ไหมคะเติมนะคะ
ลบลบความมันก็แป้งฝุ่นตลับเดิมครับเลือกแล้วแต่เราเลือกใช้
ช่วยเรื่องความมันนิดนึงแล้วก็จะได้ไม่ไหลเยิ้มด้วยใช่ไหมคะ ก็ลงไม่ต้องเน้นเรียบร้อยเนาะปรับปากไป
ปรับปากไปครับ
อ๋อ นี่เป็นงานเละค่ะ
อ่า
no need ไม่ไม่เนียบ
ไม่เน้นครับไม่เนียบต่อไปเราก็มาที่ตานะครับ
ไม่เน้นหรอ ที่ตาอยากเห็นมากเลยว่าตาทำยัง
ตา
ก็คือใช้
ไง เจล liner
เจลไลเนอร์เหมือนเดิมครับผม
มาดูกันแต่งตากัน เนื่องจากแบบของเราเนี่ยมี liner อยู่แล้วเส้นหนึ่ง
ไม่พอค่ะ
ถมไปเลยเหรอคะ
ผมไปเลยครับ
<laughs> อันนั้นคือเล็กไปเลยค่ะ
เล็กไปเลยจริงๆ อันนี้นี่คือเราถมลงไปเพื่อเพื่อให้ตามันเป็นยังไงนะคะ รู้สึกเหมือนโบไปเลยเหรอคะ
ตาให้กระบอกกระบอกตาคือดูกว้างขึ้นครับผม
อ๋อ สองข้างเลยด้วย โอ้โห มันดีเนอะแม่น่าสนุก
ใช้สีแดงเบนนิดนึงนะ
ค่ะ สีแดงจากลิปสติกเรานี่แหละค่ะดูนะ
เออ
ครับผมใช้นิ้วก็ได้นะฮะ
คะ
เบนขอบ
แค่นี้ก็เหมือนแล้วนะ
อ๋อ รอบนอก รอบนอก
แต่ลองตาอีเมอร์นี่โดนอะไรอ่ะ
เลือดต่อย
<laughs> โดนอะไรบ้าง
อ่ะมาดูปากกันบ้างค่ะ
ปากปากเป็นยังไง โดนอะไรมา
ก็ยังคงใช้สีน้ำตาล
ปากก็ ใช่ครับก็คือลิปสติกก็ได้ปกติ
มึนๆอยู่
ลิปสติกน้ำตาลเข้มนิดนึง
อะไรเงี้ย ครับ
ทาให้เกินๆออกมาก็ได้เนอะ
ได้ครับ
อันนี้ยังใช้ cotton bud นะคะ มาช่วยได้ อันนี้จะช่วยให้จมูกดูลึกขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือจะดู สกปรกขึ้น
ดูสกปรก ฉันว่าดูสกปรก
ต่อค่ะ
ฟัน
ฟันก็เดี๋ยวเราใช้อ่าถ้าเกิดปกติเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าในเอฟเฟกต์จริงแล้วเขาจะมีสีเขาจะมีสีทาฟัน
เขาพิมพ์
คือทาลงไปเลย
คือทาไปเลย
อ่า
อืม
แต่ถ้าเกิดใครที่อ่าบ้านไม่มีเลยจริงๆแล้วเนี่ย
บ้านๆอ่ะ ทำอะไรดีคะ
ก็คือใช้ดินสอ
อ๋อดินสอ
ดินสอที่ ดินสอที่เราเขียนเขียนขอบตาเนี่ยครับ
อ่ะให้ดูเทคนิคกันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟ
ไม่ได้ตัดที่หลัง
ยิ้มกว้างๆครับ
กต์ของจริง ฟันดำทำอย่างไร ทิชชู่ซับเลยค่ะอ่ะ ดูนะคะนี่ดินสอเขียนขอบตา
และดินสอ
ชนิดกันน้ำอ่ะ
ครับที่เป็น waterproof นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
จากนั้น
จากนั้นเราก็เพ้น
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
นี่
อ่าดูนะคะ ค่อยๆขีด เนื่องจากมัน
มีได้หลายวิธี
waterproof อยู่แล้วมันก็เลยกันน้ำเนาะนี่อันนี้วิธีที่หนึ่งนะคะ ง่ายๆ แบบ
ถ้าในกองถ่ายก็จะมีอันนี้นะคะสำหรับทำฟันสีโดยเฉพาะมีสองสี
เลอะๆ ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสีสีอะไรจ๊ะ
สีน้ำตาล
ตาล
น้ำตาล จะดูเคอะเคอะเช็ดฟันให้แห้ง
อ่ายังเป็นหลักการเดิมนะ
เช็ดฟันให้แห้ง
มันก็จะลงเหมือนสีน้ำตาลเหมือนโคลนเลยเนาะทับไปก่อน
เออทำให้สีฟันดูดูเคอะเคอะ
ดูเหลืองๆคือก็ทาปุ๊บมันก็จะแห้งเร็วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคืออยู่ในปากเราได้เลย เป็นอุปกรณ์เฉพาะซึ่งก็หาซื้อได้เหมือนกันไหมคะ
หาซื้อได้ค่ะ
หาซื้อได้
นะแต่ในเอ่อ
อันนี้ก็เอาสีเติมถูกปะ ฟันจะดูแหว่งแหว่ง
อืมเพราะคนสมัยก่อนเขาจะแบบฟันผุฟันแหว่งนะคะ
ฟันนี่นั่นโน่นแมงกิ่นกินหมาก
ใช
เลิศ เหมือนมาก
โอ้ ย
โคงได้
เริ่มน่าสะพรึงกลัวขึ้นเรื่อยๆ
ต่อไปเราก็
เปลี่ยนชุดใส่วิกใส่เลนตาด้วยให้ดูน่ากลัวนิดนึงป่ะ
อ๋อโอเคละ
ไปเปลี่ยนชุด
เตรียมตัวพบกับผีเม้ยอ้าย
มอง
น่ากลัวมากอะ
ก็เมื่อกี้ทำอะไรไปบ้าง
ทำอะไรไปบ้างคะอาจารย์
เมื่อ
ใส่
ขา
กี้ก็ไปใส่วิกแล้วก็
วิก
ค่ะ
ลงตัวนิดนึง
ลงผิวเนี่ยเนี่ย
ลงผิว
นี่นะคะดูนะ
เมื่อกี้ก็ลงให้แบบว่า
เราต้องลงให้เลอะๆด้วยใช่ไหม
<laughs> ให้ดู
ลงให้เลอะๆ
คะ
มอม
นี่นะคะ
มอมๆนิดนึงครับ
ห้ามเนียน
ๆจริงๆเขาผิวดีเขาเป็นผู้ดี
ใช
แล้วก็ติดเล็บมาบางส่วน
่ นี
อ่า
่เออหลายคน
อ่า
ทำจากอะไรรู้ไหม
สงสัย
นี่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 
หลอดชานมไข่มุก
นี่เลยนี่เลยเอามาตัด
ครับ
ตัด
ตัดก็คือใช้อ่าเทปสองหน้าติดลงไปก่อนแล้วก็ค่อยลง
แปะหลอดอ๋
อ๋อติดเทปแล้วค่อยลงสี
สี พอลงสีเสร็จปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ
อ่า
ด่างๆหน่อย
แล้วก็เราจะติดเทปสองหน้าอีกอีกชั้นหนึ่งข้าง
อยู่ข้างใน
อ๋อติด
ใน
นะคะ
เทปสองหน้า
คือส่วนนี้แหละค่ะเป็นส่วนที่จะแตะกับเล็บของเรานะแล้วดูนะคะวิธีติด
อ่า ก็ติดลง
ง่ายที่สุด
โอ้อย่างนี้นั่นเองไม่ต้องไปเสียสตังค์ซื้อนะ
ครับ
นี่ถ้าจะให้แน่นทำอะไรหรือเปล่า
ถ้า ถ้าจะให้แน่นก็คือเราใช้
ค่ะ
ก็เทปพัน
ง่ายๆกับสกอตเทปพันเหมือนเหมือนกันแล้วค่อยลงสีครับ
โอ้ ง่ายจริงๆนะเป็นเมยด้วยนะลงทุนไม่กี่บาทเอง
ผมก็ไม่ได้ตัดเล็บก็ไม่ได้ตัด
ใช่ นะ น้ำก็ไม่ได้อาบ
ตายแล้วผมงอกเล็บงอก
บางคนบอกเอ๊ะพอติดแล้วงี้ว่าก็เห็นสิคะส
แล้วก็ ลงสี
ี
สีรองพื้นนี่แหละ
สีรองพื้นสีที่ลงตัวกับ
ที่ยังติดอยู่ที่แปรง
ที่ลงตัวพวก
แปรงครับ
body foundation นี่แหละ
ทาทับ
ครับผมทาทับ
เออดู
นี่เนียน
ลงไป
ดิ
เลยอ่ะ คราวนี้แหละค่ะผีเมยก็จะครบเซตนี่เหลือก็มาขมุกขมัว
ครับผม
อ๋อ แล้วเมื่อกี้มีใส่เลนส์ด้วย
ใส่คอนแทคเลนส์ไป
ใส่คอนแทคเลนส์
ครบเรียกว่าครบเต็มองค์เลยนะคะใครอยากจะแต่งเป็นผีเมยในวันฮาโลวีนนี่ใช้เทคนิคนี้ได้เลยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับผม
อืมเป็นเมย
<laughs>
อ่ะ